สวัสดีค่ะที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้อยู่โรงเรียนจุฬาพัฒน์นะคะ อากาศดีดีนะ นั่งร่มค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาเล็กๆค่ะ ที่พักตรงสระน้ำนะคะ วิวสระน้ำดูข่าววิวเขาน่ารัก จัดให้แบบเป็นที่พักผ่อน นั่งเล่นนะคะ รอลูกรอหลานได้ ตรงนี้สระน้ำน่าเล่นมากเลย นี่สระน้ำของเด็กๆ วันนี้ท้องฟ้าสีสวยด้วยค่ะ กับสระน้ำ นี่ค่ะ อากาศดีๆ อยากมีสระน้ำแบบนี้ที่บ้านเรามั่งเนอะ โอ้ยมันจะตื้ออืมเดี๋ยวฉันจะฉันจะกระโดดน้ำทุกวันเลยนะคะเนี่ย <laughs> ถ้ามีแบบนี้โอ้ยสบาย จะมีสุขภาพดี จะมีหุ่นดี ได้กระโดดน้ำนะคะ ทุกวัน แค่เนี้ยก็ดีแล้วนะ เนี่ยสบาย อากาศร่มรื่นมาก เป็นเรือนไม้ มีเรือนตรงนี้นะคะ เรือนทรง ทรงเขาน่ารักดีอะเนี่ย <laughs> ที่โรงเรียนนะคะ นี่ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจสบายๆค่ะ ใต้ร่ม เอ่อ น่าจะเป็นต้นกระดังงา ใต้ร่มกระดังงานะคะ นี่ทำเป็นแบบว่าชิลร่มรื่นมากเลย เนี่ยค่ะ อุ้ย ดีๆเราขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ นี่เทียมเกวียนก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเทียมเกวียนก็เอามาทำเป็นที่นั่งค่ะ พักผ่อนหย่อนใจตรงริมสระนะคะ สระสวยๆน่ารักน่ารักค่ะ นี่ดีจังเลย วันนี้มารอน้องจัสมินค่ะ น้องจัสมินจะเลิกเรียนแล้ว ก็เลยมาถ่ายรูป มาดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ก็มีจุดนี้แหละที่น่านั่ง เพราะว่าสบายดี อืม